ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่สามของหมอนะคะ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องไข้ชักในเด็ก คุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัยว่าไข้ชักในเด็กเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าลูกชักต้องทำยังไง ทำเหมือนในละครหรือเปล่า ต้องรีบหาช้อนมาให้อมไว้ไหม เด็กจะได้ไม่กัดลิ้น แล้วโตมาจะกลายเป็นโรคลมชักไหม จะมีผลต่อพัฒนาการและ ไอ คิว หรือเปล่า งั้นเรามาฟังกันนะคะ
โดย แพทย์หญิงณัฐกุล พจลองศิลป์ กุมารแพทย์ทั่วไป และอนุสาขาทางเดินอาหารและตับ ประจำโรงพยาบาลสินแพทย์เสนีรักษ์
งั้นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าไข้ชักกันก่อนนะคะ ว่าอาการไข้ชักในเด็กคืออะไร อาการไข้ชักใน อาการไข้ชักในเด็กก็คืออาการชักที่เกิดในเด็กที่มีอายุตั้งแต่ หก เดือนไปจนถึง ห้า ปี โดยต้องเกิดร่วมกับการมีไข้สูงตั้งแต่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ และสาเหตุของอาการชักต้องไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลาง ไม่ได้เกิดจากภาวะผิดปกติทางเมตาบอลิก ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดต่ำ ภาวะการไม่สมดุลของแร่ธาตุในเลือด ภาวะความผิดปกติของระบบเผาผลาญ และผู้ป่วยต้องไม่เคยมีอาการชักขณะไม่มีไข้มาก่อน ส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยมีไข้ เป็นไปได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย อาทิเช่นการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหาร ไวรัสที่ทำให้เกิดผื่นกุหลาบ ภาวะมีไข้หลังฉีดวัคซีนบางชนิด ได้แก่วัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักชนิดเต็มเซลล์ วัคซีนโรคหัดเยอรมันคางทูม หรือวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นต้น ที่มักทำให้เกิดไข้ร่วมด้วยภายหลังการฉีดวัคซีน โดยเมื่อพาลูกน้อยมาพบแพทย์ แพทย์จะมีการตรวจให้แน่ใจว่าสาเหตุของอาการไข้เนี่ยไม่ได้มาจากการติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลาง หรือไข้สมองอักเสบค่ะ ส่วนกลไกการเกิดโรคยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ปัจจุบันเชื่อว่าพันธุกรรมเป็นปัจจัยสำคัญในการถ่ายทอดภาวะนี้
แล้วถ้าเกิดว่าลูกชักต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ทีนี้นะคะ มาคุยกันว่ากรณีถ้าเกิดว่าน้องมีอาการไข้ชักที่บ้านควรจะทำยังไง ค่ะ อย่างแรกเลยคือคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสติอย่าเพิ่งตกใจ ค่ะ ดูว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นเนี่ยอันตรายไหม มีของอะไรที่ทำให้เกิดอันตรายเพิ่มเติมไหม รีบเอาออกไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพยายามให้น้องเนี่ยนอนในแนวราบตะแคงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็หันหน้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดการสำลักค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพยายามคลายผ้าเช็ดตัวลดไข้เท่าที่ได้นะคะ ด้วยน้ำอุ่นประมาณอุณหภูมิห้องก็ได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะเย็นเกินไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็สังเกตอาการ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เลยเนี่ย สามถึงห้า นาทีสามารถหยุดชักได้เอง แต่ว่าในกรณีที่เกิน ห้า นาทีแล้วไม่สามารถจะหยุดชักได้ ควรรีบพาไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าคุณหมออาจจะมียาช่วยหยุดชักให้ ค่ะ ส่วนเด็กที่สามารถหยุดชักได้เองก็คือแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่กับน้องอย่างใกล้ชิดสังเกตอาการถึงความผิดปกตินะคะ หลังจากนั้นก็พาไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอจะซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้มีความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง หรือว่ามีการติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลางนะคะ แล้วก็ยังช่วยหาด้วยว่าอาการไข้เนี่ยเกิดจากอะไร มีการติดเชื้อส่วนไหนค่ะ ส่วนในกรณีเด็กบางคนที่ถ้าเกิดเคยมีอาการไข้ชักหลายรอบแล้ว บางทีคุณหมออาจจะให้ยาหยุดชักไว้ที่บ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถให้ยาตามที่คุณหมอสั่ง แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดว่าให้ไปหนึ่งครั้งแล้วยังไม่หยุดชัก ให้รีบพาไปโรงพยาบาลนะคะ
แม่กลัวน้องกัดลิ้นจังเลยค่ะหมอ แม่ทำเหมือนในละครได้ไหมคะที่เอาช้อนหรือว่าผ้ามาให้น้องกัดเอาไว้จะได้ไม่ต้องกัดลิ้น ไม่ได้นะคะคุณแม่ นอกจากจะทำให้เกิดการบาดเจ็บในช่องปากแล้ว ยังทำให้มีโอกาสที่จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดทางเดินหายใจด้วยค่ะ เมื่อพาลูกมาโรงพยาบาล คุณหมอจะทำการซักประวัติและตรวจร่างกาย และส่งแลบอย่างเหมาะสม เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและการรักษา แต่ในผู้ป่วยบางราย แพทย์มีความจำเป็นต้องส่งตรวจน้ำไขสันหลัง โดยจะทำการส่งตรวจน้ำไขสันหลังในกรณีที่เป็นเด็กทารกที่มีอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี หรือเด็กที่แพทย์ซักประวัติตรวจร่างกายพบว่าอาจมีภาวะติดเชื้อในระบบประสาท เอ๊ะ แล้วอนาคตลูกจะกลายเป็นโรคลมชักไหมคะหมอ แล้วอาการชักเนี่ยจะส่งผลต่อระดับ ไอ คิว ทำให้ ไอ คิว ลดลงไหมคะ คุณแม่กังวลจังเลยค่ะ อาการชักจากไข้สูง ถึงแม้ว่าจะเกิดได้หลายครั้ง ก็ไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อสมองและพัฒนาการค่ะ โดยพบว่าเด็กที่มีประวัติไข้ชัก เมื่อติดตามต่อไป อาจพบว่าเป็นโรคลมชักแค่ สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เด็กที่ไม่เคยเป็นไข้ชัก มีโอกาสเป็นโรคลมชักที่อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเรื่องการป้องกัน ในปัจจุบันจากการศึกษา พบว่ายังไม่มีการป้องกันการเกิดไข้ชักที่ได้ผลชัดเจน ในผู้ป่วยบางรายที่มีอาการไข้ชักบ่อยๆ หรือมีความเสี่ยงอย่างอื่น แพทย์อาจให้ยาป้องกันตามดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ส่วนใครอยากฟังคลิปดีๆต่อไปก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หมอมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆถัดไปได้นะคะ